ภรรยาที่อดทนมานาน ตัดสินใจหอบโฉนดหนีออกจากบ้านในคืนที่สามีกลับจากงานแต่ง แต่เธอไม่เคยรู้เลยว่าเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นในคืนนั้น คือความจริงที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลและสิ่งที่เธอเห็นตอนท้าย จะทำให้คุณช็อกจนลืมหายใจ ลมยามเย็นพัดกระแทกประตูไม้เสียงดัง บ้านทั้งหลังสั่นไหว แสงไฟสีเหลืองจากหลอดเก่ากระพริบ เหมือนจะดับลงทุกครั้งที่พื้นสั่น ศศิยืนตัวแข็งอยู่กลางห้อง มือกำชายกระเป๋าผ้าแน่นจนเจ็บปลายนิ้ว หัวใจเต้นแรง เหมือนจะทะลุออกมาจากอก เธอมองไปที่โต๊ะกลางโฉนดที่ดินวางอยู่ตรงหน้า กระดาษแผ่นเดียวที่ผูกชีวิตทั้งครอบครัวไว้ด้วยกัน กลิ่นแอลกอฮอล์ลอยอยู่ทั่วบ้าน ผสมกับกลิ่นน้ำหอมราคาถูก ที่ติดมากับเสื้อของสามีในทุกคืน คืนแล้วคืนเล่า เขากลับบ้านดึก บ้างก็เหมือนเมามาก บ้างก็หัวเราะลั่นเหมือนคนเพิ่งกลับจากงานเลี้ยง แต่คืนนี้ต่างออกไป เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นก่อนที่เขาจะปรากฏตัว ภาพในหน้าจอคือภาพงานแต่งงาน งานที่เขาไปทุกวัน งานแต่งของเพื่อน งานแต่งของรุ่นน้อง งานแต่งของคนรู้จัก จนเธอเริ่มไม่แน่ใจว่าเป็นงานแต่งจริง หรือเป็นข้ออ้างในการหนีจากบ้านกันแน่ศศิรู้สึกเหมือนพื้นบ้านเย็นลง ไหล่เธอสั่น ความว่างเปล่ากัดกินเข้าไปถึงกระดูก เธอหันมองรอบห้อง เฟอร์นิเจอร์ที่เคยเลือกด้วยกัน ของตกแต่งที่เคยหัวเราะตอนซื้อ ตอนนี้กลับดูเหมือนสิ่งแปลกปลอม เหมือนมันไม่ใช่บ้านของเธออีกต่อไป เสียงรถของสามีดังขึ้นที่หน้าบ้าน ไฟจากหัวรถสาดเข้ามาในหน้าต่าง แสงนั้นแทงเข้าตาเธอจนเจ็บ ศศิสูดหายใจ ยกโฉนดขึ้นมากอด เหมือนกอดสิ่งสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ เสียงประตูหน้าบ้านกระแทกดัง เขากลับมา พร้อมกลิ่นเหล้าที่แรงกว่าเดิม และเสียงหัวเราะที่ทำให้หัวใจเธอเย็นวาบ เท้าของเขากระแทกพื้นแรง ก้าวเข้ามาใกล้เรื่อยๆ แต่ละก้าวเหมือนค่อยๆบีบคอเธอแน่นขึ้น เธอรู้สึกได้ว่าทางออกทั้งหมดกำลังปิดลง ความกลัวไหลขึ้นมาจนจุกที่ลำคอ เขาเรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงแปลกประหลาด เสียงนั้นต่ำ ยาว และกดดันจนเธอแทบหายใจไม่ออก ศศิก้าวถอยหลัง นิ้วกำโฉนดแน่นขึ้น เหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่างที่กลับไม่ได้อีกแล้ว แล้วอยู่ๆ สามีก็หัวเราะขึ้นมา หัวเราะดังจนบ้านสะเทือน หัวเราะเหมือนคนที่รู้ว่ากำลังจะควบคุมทุกอย่างได้อีกครั้ง เธอมองดวงตาเขา และในพริบตานั้นเอง มีบางอย่างในตัวเธอแตกสลายลงอย่างสิ้นเชิง และนั่นคือวินาทีที่ทุกอย่างเริ่มพังจริงๆ ก่อนที่สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นต่อจากนั้นใต้แสงไฟสลัวศศิยืนนิ่ง เหมือนร่างทั้งร่างถูกตรึงไว้กับพื้น สามีเดินเข้ามา รองเท้าหนังของเขากระแทกพื้นดัง เสียงนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงในความเงียบ เขาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้องนั่งเล่น สายตาเลื่อนมองไปรอบบ้าน ก่อนจะมาหยุดที่มือของศศิที่กำโฉนดแน่นจนเส้นเลือดผุด คิ้วของเขากระตุก เหมือนเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น กลิ่นเหล้าตีขึ้นแรง จนศศิต้องขยับถอยโดยไม่รู้ตัว เขายิ้ม ยิ้มกว้างเกินปกติ ยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นเหลืออยู่เลย แล้วเขาพูดเสียงดัง พร้อมหัวเราะสั้นๆ คำพูดที่ทำให้หัวใจเธอเหมือนถูกบีบจนเจ็บศศิไม่ตอบ แต่ดวงตาเธอไหว เหมือนสั่นด้วยความกลัวและไม่เชื่อว่าคนตรงหน้าคือคนเดียวกับที่เคยสัญญาจะดูแลกัน เขาเดินเซเข้ามาใกล้ จนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขาชัด ได้ยินเสียงน้ำลายในคอ ได้ยินความไม่พอใจที่ซ่อนอยู่ในทุกฝีเท้า เธอถอย ส้นเท้าชนกับขอบโต๊ะ เสียงกระแทกดังแผ่ว แต่ดังพอจะทำให้เขาขมวดคิ้ว แสงจากหัวรถที่ส่องทะลุเข้ามายังหน้าต่าง กระพริบตามการเคลื่อนของใบไม้ เงาของเขาไหวระริก เหมือนเงาของสัตว์ร้ายกำลังก้าวเข้ามาใกล้ศศิกำโฉนดแน่นขึ้น ผิวกระดาษกรีดปลายนิ้วจนแสบร้อน เขาพูดบางอย่างอีกครั้ง เสียงนั้นดัง ดิบ และเต็มไปด้วยอารมณ์ที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน หัวใจของศศิเต้นแรง หูอื้อ โลกทั้งใบเหมือนแคบลง และในวินาทีนั้น เธอรู้สึกได้ว่าอะไรบางอย่างในตัวเขากำลังจะระเบิดออกมา เธอสูดหายใจ เตรียมก้าวถอย แต่เขาเอื้อมมือคว้าแขนเธออย่างรวดเร็ว แรงบีบทำให้เธอสะดุ้ง แขนชา และหัวใจหล่นวุบลงไปถึงพื้นเธอหายใจติดขัด ขาที่จะก้าวถอยกลับสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น สามีมองเธอด้วยสายตาแคบลง เหมือนล่าเหยื่อ เหมือนรู้ว่าเธอกำลังคิดหนี เขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว เสียงพื้นไม้ดังรับทุกแรงกด เหมือนเสียงเตือน เหมือนสัญญาณอันตรายที่ดังขึ้นเรื่อยๆศศิยกมือขึ้นเล็กน้อย เหมือนป้องกันตัว แต่โฉนดยังคงอยู่ในมือเธอ แน่น มั่น เหมือนมันคืออาวุธชิ้นสุดท้าย เขามองโฉนด แล้วหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นแหลม ฝืด และเย็นจนเธอรู้สึกเหมือนเลือดไหลย้อนกลับ เธอพยายามบังคับเสียงให้มั่นคง แต่เสียงที่ออกมากลับสั่น จนตัวเธอเองยังฟังออก เขารีตาใส่เธอ เหมือนคำพูดนั้นไปกระตุ้นบางอย่างในตัวเขา ลมหายใจของเขาหนัก อุ่นร้อนจนสัมผัสได้ เมื่อเขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้ขึ้นอีก ศศิก้าวถอย หลังชนกำแพง ผิวเย็นของกำแพงทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อย เขายกมือขึ้น วางบนกำแพงข้างหน้าเธอ เสียงฝ่ามือกระแทกทำให้ทั้งห้องสถาน ระยะห่างระหว่างเขากับเธอ เหลือเพียงลมหายใจ กลิ่นเหล้า กลิ่นเหงื่อ กลิ่นความโกรธ ปะปนกันในอากาศจนหายใจแทบไม่ออก หัวใจของศศิเต้นแรงจนเจ็บ เธอกำมือแน่น กระดาษโฉนดเริ่มยับย่นในมือเธอ เขาขยับหน้าเข้าใกล้อีกนิด สายตาไม่ละจากใบหน้าของเธอ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงบางอย่างล้มลงด้านหลังเขา ดังพอจะทำให้เขาหันขวับศศิสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เธอไม่รู้ว่าเสียงนั้นคืออะไร แต่เธอรู้ว่าเสี้ยววินาทีนี้ คือโอกาสเดียวที่เธอมี เธอกัดฟัน ขยับตัวออกจากกำแพง พร้อมโฉนดในมือ เพื่อทำในสิ่งที่เธอตัดสินใจไว้ตั้งแต่ก่อนเขาจะเปิดประตูเข้ามา และทันทีที่เขาหันกลับมา ดวงตาเขาเบิกกว้าง เหมือนเห็นเธอในที่ที่เขาไม่คาดคิดว่าจะเห็น เขาอ้าปาก เตรียมพูดบางอย่าง แต่ศศิไม่รอให้เขาเอ่ยคำแรกออกมา เธอเคลื่อนตัวก่อน เร็วกว่าเดิม เร็วกว่าที่เธอเคยกล้าทำในชีวิตทั้งชีวิตของเธอ เธอสูดลมหายใจแรง เหมือนกำลังดึงความกล้าก้อนสุดท้ายขึ้นมาจากส่วนลึกของหัวใจ สามีหันไปมองด้านหลัง ร่างของเขาแข็งค้างชั่วครู่ เหมือนพยายามหาที่มาของเสียงนั้นศศิรู้ว่าต้องขยับ เดี๋ยวนี้ ทันที โดยไม่ลังเลแม้เสี้ยววินาที เธอรวบแรงทั้งหมด ก้าวเฉียงหลบไหล่เขา เสียงลมหายใจของเธอเหมือนถูกกลืนหายไปในอากาศ ปลายแขนของเขาเฉียดหน้าเธอไปเพียงนิดเดียว จนเธอรู้สึกถึงลมที่พัดผ่านผิว เขาหันกลับมา ดวงตาเบิกกว้าง เต็มไปด้วยความโกรธที่พุ่งขึ้นแบบฉับพลัน เธอไม่หยุด เท้าเปล่าเหยียบพื้นไม้เย็นเฉียบ เสียงฝีเท้าเธอเบา แต่หัวใจกลับดังจนเหมือนทั้งบ้านได้ยิน เธอวิ่งพ้นจากกำแพง ผ่านโต๊ะเตี้ยกลางห้อง กระดาษโฉนดยังอยู่ในมือของเธอ แน่น ร้อน เหมือนกำลังติดไฟ สามีคำรามเสียงต่ำ เหมือนสัตว์ที่ถูกยั่วยุ แล้วรีบก้าวตามมาทันที เสียงเท้าของเขาหนัก แรง สะท้อนดังก้องไปทั่วบ้านศศิเหลือบมองผ่านไหล่ เห็นเงาดำของเขา ไหวไหล่ขึ้นลงด้วยแรงหายใจ ดวงตาแดงก่ำ เหมือนคนไม่เหลือเหตุผลอะไรแล้ว เธอเร่งเท้า ขาเธอชา แต่เธอบังคับตัวเองให้วิ่ง แม้หัวเขาจะสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ ไฟในบ้านกระพริบตามแรงลม เงาของเฟอร์นิเจอร์ยาวเหยียดบนพื้น เหมือนแขนยื่นออกมาดึงเธอไว้ เสียงสามีไล่ตามชิดขึ้นเรื่อยๆ เสียงกรอบแกรบของพื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าเขา ดังใกล้จนรู้สึกได้ในกระดูกสันหลัง ศศิเอื้อมมือไปที่ประตูห้องครัว บิดลูกบิด มันเย็นเยียบ แข็ง และขยับช้าเกินไปสำหรับหัวใจที่กำลังเต้นรัวของเธอ เสียงเท้าเขาใกล้เข้ามาอีก เธอรู้สึกถึงเงาของเขาทาบลงมา เหมือนกำลังจะทันตัวเธอในอีกหายใจเดียว มือเธอบิดลูกบิดสุดแรง ประตูเริ่มเปิดออก ช่องว่างเล็กๆปรากฏขึ้น หัวใจเธอกระแทกออกแรง ขนบนแขนลุกชัน และในวินาทีนั้นเอง มือใหญ่ของเขาก็คว้าเข้ามาทางด้านหลังเธอ เร็ว แรง และใกล้จนเธอได้ยินเสียงเล็บของเขาเฉียดผ้าเสื้อของเธอ เธอกลืนน้ำลาย ลมหายใจสะดุด โลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่งลงในเสี้ยววินาทีเดียว ประตูขยับเพียงเล็กน้อย เสียงโลหะเสียดสีกันดังแหลม เหมือนมันกำลังต่อต้านเธอ ศศิออกแรงบิดอีกครั้ง มือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เหงื่อเย็นผสมกับฝุ่นบนลูกบิดทำให้จับยากขึ้นทุกวินาที ด้านหลัง เสียงฝีเท้าของสามีหยุดลง อย่างกระทันหัน เงาของเขาทาบยาวบนพื้น หยุดนิ่งเหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังเล็งเหยื่อศศิรู้สึกถึงสายตาของเขา แทงตรงมาที่แผ่นหลัง แรงจนเหมือนมีมือเย็นๆ กดลงบนต้นคอของเธอ เธอสูดลมหายใจแรง แล้วออกแรงบิดลูกบิดสุดตัว ประตูกระแทกเปิด เสียงดังคล้ายเสียงแตกหักของบางสิ่งในใจ เธอก้าวเข้าไป เกือบสะดุดกับขอบพรมเก่า แต่ยังคงกอดโฉนดไว้แน่น กระดาษยับยุยี่ จนแทบจะแตกออกจากกัน สามีขยับตัว ร่างใหญ่ของเขาเดินตามเข้ามาช้าแต่มั่นคง เหมือนเขาแน่ใจว่ามุมไหนของห้อง จะทำให้เธอหนีไม่พ้น แสงจากหลอดในครัวกระพริบอีกรอบ เงาของเขาเหยียดยาวบนพื้นกระเบื้อง สั่นระริก เหมือนเงานั้นหัวเราะเยาะเธอศศิถอยจนหลังชนเคาน์เตอร์ ขอบไม้แข็งกดลงที่สะโพก จนรู้สึกเจ็บแปลบ แต่เธอไม่ขยับ ไม่กระพริบตา สามีหยุดยืนตรงหน้าเธอ ห่างเพียงเอื้อมมือ ลมหายใจของเขาหนัก แรง เต็มไปด้วยกลิ่นเหล้าที่เผาโพรงจมูก เขาหรี่ตา ยกปลายนิ้วขึ้นชี้โฉนดในมือเธอ และขยับริมฝีปาก เหมือนจะพูดบางอย่าง แต่ยังไม่ทันที่เสียงจะออกมา โทรศัพท์ของเขา ที่อยู่ในกระเป๋ากางเกง กลับสั่นขึ้นมาอย่างรุนแรง เสียงสั่นนั้นดังชัดในความเงียบ จนศศิสะดุ้ง และแม้แต่สามีก็ชะงักเล็กน้อย เหมือนไม่คาดคิดว่าจะมีใครโทรมาในเวลานี้ เขาชะงัก สายตาหรี่ลง ก่อนจะล้วงโทรศัพท์ออกมาช้าๆ หน้าจอสว่างขึ้น แสงสีฟ้าสะท้อนบนหน้าเขาทำให้เห็นชัดว่า สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีที่เห็นชื่อผู้โทรเข้า ดวงตาเขาขยาย ริมฝีปากเม้มแน่น เหมือนความโกรธเมื่อครู่หายไปชั่ววินาทีสสิเห็น และหัวใจเธอเต้นแรงขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอนั้น คือคนที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเลย เธอจำได้ทันที และเลือดในกายเย็นวาบลงจนปลายเท้าชา เพราะคนนั้นคือคนเดียวกัน ที่เขาบอกว่า เพิ่งไปงานแต่งด้วยทุกคืนที่ผ่านมาเสียงสั่นของโทรศัพท์ดังต่อเนื่อง หนัก ชัด เหมือนเต้นอยู่กลางอากาศ สามีหยุดนิ่ง ดวงตากระตุกเล็กน้อย เหมือนไม่พอใจที่ใครบางคนกล้ารบกวนเขาในวินาทีนี้สสิกลืนน้ำไหล คอแห้งจนรู้สึกเจ็บ เธอไม่กล้าขยับ แม้เพียงปลายนิ้ว เขาควักโทรศัพท์ออกมา หน้าจอสว่างวาบ สะท้อนกับดวงตาแดงก่ำของเขาสสิเห็นตัวอักษรบนหน้าจอ แม้เพียงเสี้ยววินาที แต่ชัดพอให้ใจเธอหล่นวูบ ชื่อผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อที่เธอไม่รู้จัก แต่คุ้นพอที่จะเข้าใจว่าไม่ใช่ญาติ และไม่ใช่เพื่อนร่วมงานธรรมดา เขาขมวดคิ้ว ซอบทออกมาเบาๆ ก่อนจะกดรับสาย น้ำเสียงเปลี่ยนไปทันที อ่อนลง นุ่มลง จนสสิขนลุกซู่ เหมือนเธอไม่เคยได้ยินเขาพูดด้วยน้ำเสียงแบบนั้น ไม่เคยเลย แม้แต่ครั้งเดียวในช่วงหลังๆ เขาหันหลังให้เธอ เดินออกห่างไปสองก้าว เสียงปลายประโยคของเขาเบาจนแทบเป็นกระซิบ แต่สสิยังได้ยินชัดเจน ประโยคนั้นทำให้ปลายนิ้วของเธอชา ความร้อนแผ่แล่นขึ้นสู่ใบหน้า เหมือนเลือดทุกหยดกำลังเดือด เธอกำโฉนดแน่นขึ้น จนกระดาษแทบฉีก โทรศัพท์ในมือเขา ยังคงมีเสียงของผู้หญิงคนนั้นลอดออกมาเบาๆ น้ำเสียงเร่งเร้า หงุดหงิด แล้วแฝงความเป็นเจ้าของในทุกรอยคำ เขาตอบกลับไป ด้วยน้ำเสียงที่ต่างจากที่ใช้กับเธออย่างสิ้นเชิง เต็มไปด้วยความใส่ใจ อ่อนโยนจนฟังแล้วเจ็บลึกเข้าไปถึงขั้วหัวใจสสิยืนนิ่ง ร่างสั่น เหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาทับ และทันใดนั้น เธอก็สังเกตเห็นบางสิ่ง แสงหน้าจอโทรศัพท์สะท้อนกระจกตู้ในครัว ภาพที่เธอมองผ่านเงาสะท้อนนั้น เผยรายละเอียดที่เขาไม่ได้ตั้งใจให้เธอเห็น ข้อความแจ้งเตือนบนหน้าจอ ที่ยังค้างอยู่ด้านบน และข้อความนั้นทำให้ขาของเธออ่อนแรงจนแทบทรุด มันคือข้อความว่า อย่าลืมเอาโฉนดที่ดินของบ้านเมียเก่ามาให้พี่นะสสิเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางอก ลมหายใจขาดห้วง นิ้วคลายออกชั่วขณะโฉนดแทบหลุดมือ และในวินาทีที่เธอกำลังตั้งหลัก เสียงสายสนทนาก็ดังใสๆออกมาชัดขึ้น หญิงในปลายสายพูดว่า เสียงเต็มไปด้วยความมั่นใจ ถ้าได้โฉนดมาเราก็เริ่มชีวิตใหม่ด้วยกันได้เสียที โลกของสสิกลับตาลปัตร หัวใจบีบรัดจนเจ็บ สามีหันกลับมา ช้าๆสีหน้าเข้ม และในดวงตาของเขาไม่มีความลังเลหลงเหลืออยู่เลย เขาก้าวเข้ามาหาเธอ ทีละก้าว มั่นคง เย็นชา พร้อมความตั้งใจที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นจากคนคนเดียวที่เคยบอกว่ารักเธอที่สุด ระยะห่างสั้นลงเรื่อยๆ จนเธอรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่เหมือนกำแพงกำลังบีบเข้าทั้งสองด้าน เธอกัดฟัน กำโฉนดแน่นอีกครั้ง สายตานิ่งขึ้น เหมือนความเจ็บปวดเพิ่งผลักบางอย่างตื่นขึ้นในตัวเธอ และก่อนที่เขาจะเอื้อมมือมาคว้าตัวเธอ เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาเธอไม่สั่นอีกต่อไป และเธอพูดออกไป เสียงแผ่ว แต่ชัด แรง เหมือนมีดเฉือนกลางความเงียบในห้องครัว ฉันรู้หมดแล้ว บรรยากาศในห้องหยุดนิ่งทันที เหมือนทุกเสียงดับลง แม้แต่ลมหายใจของเขา และความเงียบนั้น คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง ที่ทั้งสองฝ่ายไม่อาจถอยกลับได้อีกต่อไปแสงหน้าจอโทรศัพท์สะท้อนบนแก้มของเขาทำให้สสจิได้เห็นตัวเลขบางอย่างบนมุมจอ เวลาที่ใช้โทรหากัน ยาวเกินกว่าที่คนธรรมดาจะโทรหา ยาวเกินกว่าที่เธอเคยคุยกับสามีตัวเองในหนึ่งวัน ตัวเลขนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงกลางหน้าอกเธอ ลึก และหนัก เสียงของผู้หญิงปลายสายดังชัดขึ้น ประโยคที่ลอดออกมาทำให้หัวใจของสศิแทบหยุดเต้น เธอได้ยินคำว่า คืนนี้ ที่เดิม รออยู่ สามีเธอตอบกลับทันที ด้วยน้ำเสียงที่ทำให้พื้นใต้เท้าเธอเหมือนหายไป สศิยืนนิ่ง สติกระเจิดกระเจิง ทุกอย่างในห้องดูบิดเบี้ยว เหมือนภาพในกระจกที่แตกเป็นเสียงเสียง สามีหันกลับมา สีหน้ายังคงฉุน ผสมความร้อนรนจากปลายสาย เขามองเธอ มองโฉนดในมือเธอ มองร่างที่สั่นจนแทบยืนไม่ไหว เธอคิดว่าเขาจะพูดอะไรสักอย่าง อาจจะโกรธ อาจจะขู่ อาจจะพุ่งเข้ามาอีกครั้ง แต่เขากลับทำในสิ่งที่เธอไม่คาดคิด เขาเม้มปาก ถอนหายใจแรง แล้วเดินผ่านเธอไป ราวกับเธอเป็นเพียงเงาบางๆ ที่เขามองไม่เห็นอีกต่อไป ประตูครัวถูกเปิดออก เสียงลมจากด้านนอกวูบเข้ามา แรงจนผมของเธอปลิว สามีเดินออกไปโดยไม่มองกลับ ไม่สนใจโฉนด ไม่สนใจเธอ ไม่สนใจแม้กระทั่งเสียงหอบหายใจของเธอที่ดังชัดในความเงียบ สศิยืนตัวแข็ง นิ้วยังคงกอดโฉนด เหมือนมันคือชิ้นส่วนสุดท้ายของชีวิตที่ยังไม่ถูกเขาพรากไป เธอค่อยๆชันเข่าลง หลังเริ่มทรุด แต่สายตายังคงจับอยู่ที่ประตู ที่ปิดตามหลังสามีไปเมื่อครู่ ความเงียบในบ้าน หนัก หนา และเย็นกว่าเดิมหลายเท่า แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นเบาๆ เสียงที่ทำให้เธอหันมองทันที เสียงข้อความแจ้งเตือน จากโทรศัพท์ของสามี ที่เขาลืมทิ้งไว้บนเคาน์เตอร์ครัว หน้าจอสว่างวาบ พร้อมข้อความใหม่ ที่เด่นขึ้นมาเป็นประโยคสั้นๆ ประโยคเดียว ที่ทำให้ลมหายใจของศศิสะดุดกลางอากาศ เธอขยับเข้าไปใกล้ สายตาค่อยๆจับตัวอักษรนั้นชัดขึ้น ข้อความจากผู้หญิงคนเดิม เขียนว่า คืนนี้ต้องคุยเรื่องเอกสารให้จบ จะให้เธอรู้ไม่ได้เด็ดขาดศศินั่งคุกเข่าอยู่บนพื้น ลมหายใจสั่นไหว โลกหมุนช้า เหมือนเวลาไม่ยอมเดินต่อ ความเงียบทำให้เสียงหัวใจของเธอดังก้อง ดังจนเหมือนจะได้ยินชัดจากกำแพงทุกด้าน เธอก้มมองโฉนดในมือ กระดาษบางๆที่ควรจะเป็นหลักประกันของชีวิต แต่ตอนนี้กลับเหมือนบาดแผล ยับเยิน และเต็มไปด้วยรอยนิ้วสั่นๆของเธอเอง ลมจากช่องหน้าต่างพัดเข้ามา กลิ่นดินและกลิ่นหญ้าชื้น แทรกเข้ามาในบ้านที่อบอวลด้วยกลิ่นเหล้า มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนหายใจได้อีกครั้ง แม้เพียงเล็กน้อย เธอเงยหน้าขึ้น มองไปยังประตูที่ปิดสนิท ประตูที่เขาเดินออกไป โดยไม่แม้แต่หันกลับมามอง เธอเห็นเงาของตัวเองสะท้อนเลือนรางในกระจกตู้เย็น ตาแดง ผมยุ่ง หน้าเต็มไปด้วยรอยเหงื่อและน้ำตา เหมือนคนที่เพิ่งรอดจากเหตุการณ์ที่ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี ความขมขื่นค่อยๆกัดกินขึ้นมาจากอก คลอไปด้วยความกลัว และความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกอย่าง ความจริงที่เธอไม่เคยยอมรับเต็มปากมาก่อน เขาไม่เหลือเธอในหัวใจอีกแล้ว เสียงบ้านเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองศศิยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาช้าๆ ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อย แต่สายตาเธอเริ่มนิ่งขึ้น ความเจ็บปวดค่อยๆแปรเปลี่ยน ช้า แต่ชัด เธอวางโฉนดลงบนตัก ลูบผิวกระดาษที่ยับ รู้สึกร้อนเผาบนฝ่ามือ เหมือนมันตอบสนองต่อแรงอารมณ์ของเธอ จากนั้นเธอพยายามลุกขึ้นยืน ขาอ่อนแรง ต้องพยุงเคาน์เตอร์ไว้ แต่เธอฝืนลุกขึ้นมาได้ แม้จะสั่นแทบทรุดลงอีกครั้ง ไฟในครัวกระพริบ ให้แสงสลัวสลัวเหนือหัว ทำให้เธอเห็นฝุ่นในอากาศลอยช้า เหมือนมีใครมากวนมันโดยไม่ตั้งใจศศิสูดลมหายใจ นิ่ง ลึก และยาวที่สุดเท่าที่หัวใจที่เจ็บปวดจะทำได้ แล้วเธอก็ตัดสินใจว่า คืนนี้ เธอจะไม่ยอมอยู่เฉย เธอหยิบโฉนดขึ้นมาอีกครั้ง กอดมันแนบอก ก่อนจะหมุนตัว เดินไปทางประตูหน้าบ้าน มือของเธอเอื้อมไปจับลูกบิด เย็นเฉียบจนสะดุ้ง แต่ครั้งนี้ เธอบิดมันด้วยแรงที่มั่นคงกว่าเดิม ประตูค่อยๆเปิดออก อากาศภายนอกพุ่งเข้ามา พัดผมของเธอให้ปลิวไหว คืนนี้ อะไรบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปในชีวิตของศศิ และเธอกำลังก้าวออกไป โดยไม่รู้เลยว่า สิ่งที่รออยู่ด้านนอกกำลังพาเรื่องทั้งหมดไปสู่จุดที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน เธอก้าวออกไปอีกหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรง โลกภายนอกมืด แต่เธอกลับรู้สึกว่าแสงบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นในความมืดนั้น เธอหายใจเข้าลึก แล้วก้าวต่อ ไฟในครัวกระพริบ แสงสีเหลืองอ่อนส่องลงบนร่างของศศิที่ยืนพิงเคาน์เตอร์ หอบหายใจ แต่ดวงตาค่อยๆกลับมานิ่งสงบ เหมือนพายุที่กวาดทุกรื้อทุกอย่างในหัวใจกำลังค่อยๆเบาลง เธอมองไปรอบบ้าน ทีละมุม ทีละจุด เฟอร์นิเจอร์ ภาพถ่ายเก่า ของใช้ที่เคยเลือกด้วยกัน ตอนนี้เหมือนสิ่งของในบ้านของใครสักคน ไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เธอเดินไปที่โต๊ะกลาง หยิบกระเป๋าผ้าใบเดิม ที่เธอใช้มาตลอดหลายปี แล้วหยุดมองมันชั่วครู่ เหมือนพิจารณาว่าจะพาตัวเองไปทางไหนต่อ จากนั้น เธอหยิบโฉนดที่ดินขึ้นมาอีกครั้ง ยัดมันเข้าไปในกระเป๋าอย่างระมัดระวัง ไม่ใช่เพราะอยากเก็บมันให้เขา แต่เพราะนี่คือสิ่งเดียวที่ผูกอนาคตของเธอไว้ อนาคตที่ไม่มีเขาอยู่ในนั้น เมื่อเธอเดินผ่านทางเดินแคบๆไปยังประตูใหญ่ เธอหยุดอยู่หน้าเฟรมรูปหนึ่ง รูปเธอกับสามีในวันแต่งงาน ยิ้มกว้าง ดวงตาส่องประกาย เหมือนคนที่เชื่อว่ารักจะอยู่ตลอดไป เธอเอื้อมมือขึ้น ปลายนิ้วแตะกระจกเบาๆ แล้วจู่ๆรอยยิ้มเล็กๆ ก็ปรากฏบนใบหน้าของเธอ ไม่ใช่รอยยิ้มมีความสุข แต่เป็นรอยยิ้มที่ยอมรับความจริง เธอเอียงหน้าเล็กน้อย เหมือนจะบอกตัวเองว่า ถึงเวลาปล่อยวางแล้ว มือของศศิจับลูกบิดประตู บิดช้าๆ เสียงประตูเปิดดังแผ่ว ลมกลางคืนพัดเข้ามา เย็น แต่นุ่มนวลกว่าความเงียบในบ้านมากนัก เธอก้าวออกไป เท้าเหยียบลงบนพื้นดินหน้าบ้าน ก้อนหินเย็นนิดๆ แต่กลับทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองยืนอยู่จริง มั่นคงจริง เธอไม่หันกลับไปมอง แม้เพียงนิดเดียว ประตูค่อยๆปิดลงตามแรงลม เสียงคลิกของกลอนประตู ดังเหมือนจุดจบของบทหนึ่งในชีวิตศศิยืนมองถนนเบื้องหน้า ที่ยาวไกล ว่างเปล่า แต่เปิดกว้าง เธอสูดลมหายใจลึก อากาศเย็นเข้าปอด และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าเธอไม่ได้หนี เธอกำลังเริ่มต้นใหม่ ก้าวแรกของเธอบนถนนมืด มั่นคง ชัดเจน และไม่เหลือเงาของเขาอยู่ในหัวใจอีกต่อไป เรื่องราวของเธอในค่ำคืนนี้ จบลงที่ประตูบ้าน แต่ชีวิตของเธอเพิ่งเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ด้วยมือของเธอเอง